ถึงหมื่นไหมเอา
ถึงครับ
ยี่พอดอายุ14แต่งถึงหมื่นเลยเหรอเท่ไหม
เท่ครับ
แรงไหม
แรงครับ
เยี่ยมเวลาขี่ลำบากไหมอาชิ
ขี่ลำบากอยู่ครับ
เดี๋ยวร่างเดิม
หมกครับ
อ๋อหมวกโอ้โหหมวกความมาโอเคโอเค
Can I get a hiya?
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยวันนี้เรามากับสายฝนนะฮะท่านผู้ชมนะคลิปนี้เราอยู่ที่ดาวอังคารอยู่นะฮะเฮ้ยคือบรรยากาศแบบโคตรจะดีเลยเฮ้ยเดี๋ยวพาไปชมก่อนเว้ยบรรยากาศแบบดีจ้าดดูดิ เยโล โอ้โห โคตรดี เดี๋ยววันนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคันนี้จะเป็นคันแรกของช่องหรือเปล่าที่มันเป็นสีม่วงนะฮะซึ่งไม่ใช่ม่วงเอฟเฟกต์หรือสีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะท่านผู้ชมแต่เป็นสีม่วงจริงๆจำไม่ได้จริงๆว่ามีสีม่วงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้พาชมเลยไอ้น้องคนนี้มันแต่งสุดจริงเว้ยเฮ้ยเยี่ยละโอ้โห รอเราเอาการนี่เพิ่งเช็ดใหม่ๆมันมาเลยนะเนี่ยถามว่า ผมล้างรถพี่รอพี่แล้วกูมาถึงเนี่ยยังไม่เหมือนไม่ล้างเลยนี่เจ้าของรถสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาชีครับ
อาชีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
14 ปีครับ
14 ปีเจ้าของรถคันนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหสีม่วงอย่าล้อม่วงร่วงทุกคัน เออไม่ใช่ล้อม่วงเลยเจอสีม่วงล้อดำล้อดำสีม่วงร่วงทุกคันเจอเข้าไปอย่าล้อ
ล้อดำครับ
โอ้โหอันนี้รถอาชีแต่งเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เฮ้ยจริงดิ จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
แต่งหมดเยอะเปล่า ถึงหมื่นไหมเอา
ถึงครับ
ยี่พอดอายุ14แต่งถึงหมื่นเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ยเราตังมาจากไหนอ่ะ เก็บตังเอาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อคุณแม่ให้มาก็แบ่งเก็บอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ถือว่าเขาเรียกว่าดีนะ รู้จักเก็บรู้จักออมแล้วก็ไม่ไปยุ่งกับสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับอันนี้ก็ไม่ถือว่าผิดกฎหมายเนาะแต่งรถสวยๆอะเนาะท่านผู้ชมเนาะมาเดี๋ยวพาเราคันนี้ให้ฟังเว้ยคันนี้ก็จะเป็นรถเชงนะครับเป็นเวฟ110ตัว S4 หรือว่าน่าจะเป็นเจนบักเฉากล้วยเนาะ ตัวนี้เป็นเรือนตั้งหรือเปล่า
ไม่ครับ
อ๋อเป็นตัวต่อจากเรือนตั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
มูจักเรือนตั้งบ่หัวหน้า
รู้จักครับตัว S3
เยียโดจริงเลยของจริงเลยให้หูจักเองหูจักกับ S3 ผมเตี๋ย
ครับ
เฮ้ยอันนี้เป็นตัวไหน
ตัว S4 ครับ
เยียโดก็เป็นตัวเดียวกันกับบักเฉากล้วยไหม
ครับ
เองรู้จักบักเฉากล้วยป่ะ
รู้จักครับ
มันเท่ไหม
เท่ครับ
แรงไหม
แรงครับ
เยี่ยโคตรอวยเลยวะ <laughs> เดี๋ยวจะมือ <laughs> ของจริงของจริงเอามาอาชีมาเล่ากันหน่อยเว้ยก่อนจะมารถเชงเราเคยแต่งตลอมาก่อนเปล่า
ไม่เคยครับ เคยทำแต่อาร์มยืดครับ
เคยทำแต่อาร์มยืดแต่เป็นสภาพนี้เปลี่ยนแค่อาร์ม
ครับแล้วก็ชุดหน้า
ถูกต้องปะ ชุดหน้าเป็นดิสเบรก
ครับ
ใช่ไหมอันนี้เพิ่งเปลี่ยนเป็นดัมเบรกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยแต่ก็สวยนะ ดูดิดูทรงเขาเด็ ดูทรงรถหรือทรงคนเด โอ้โห
หน้าล้อบันไซขอบยก 1.2 ครับ
ขอบยก
ครับ
เฮ้ยเขาเรียกขอบยกนะท่านผู้ชม นี่นะ เห็นไหม อ๋อจะต่างจากคันนั้นถูกต้องไหมอาชีอันนั้นจะเป็นขอบธรรมดาอันนี้จะเป็นขอบยก
ใช่ครับ
ขอบเท่าไหร่นะ 1.2 ยางเบอร์อะไร
ใช่ครับ 45 90ครับ
ยาง45 90เคยไปวิ่งดูยัง
เคยแล้วครับ
แรงไหม
ก็แรงอยู่ครับ
พอตัวใช่ไหมโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาเป็นทรงประมาณนี้โหลดหน้าเท่าไหร่โหลดหน้าเท่าไหร่
โหลดหน้า
เมียง
สุดแกนครับ
อ๋อสุดแกนยกแกนเอาเหรอ
ตัดซีนกระบอกครับ
ไหนให้ดูให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย นี่นะครับ มันเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะนี่ เขาตัดแกนไปแล้วเว้ยท่านผู้ชม แล้วเขาก็ยกแกนนิดเดียวเอง มันเหลือระยะยุบไหมอาชิ
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือระยะยุบเลย
ครับ
นะฮะก็เวลาขับก็กระเดือกระดาดิทั้งนั้นนะ
ครับ
เอาลงให้ดูหน่อยดิเอาลงให้ดูหน่อยดิอยากดูอ่ะ มันจะเป็นยังไงวะ เวลาขี่ลำบากไหมอาชิ
ขี่ลำบากอยู่ครับ
เดี๋ยวเอาล่วงกับล่วงเสียนะ
ครับ
ผู้เดียวเนี่ยนะ
ครับ
เอาลองนั่งดูลองนั่งดู เสียงเด้ กดดูกดเบรกกดเบรกแล้วก็กดดูมาเนี่ย แม่งวันนี้พ่อแม่ข่อย เคยไป test ความเร็วดูยัง
ไม่เคยครับ
เหรอเคยหมอบไหม
เคยครับ
เคยแบบอัดไหม
เคยครับ
ตอนนี้ล่าสุดสภาพเครื่องเป็นไงครับ คลัตช์ลื่น
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว <laughs> คลัตช์ลื่นใช่ไหมแต่เครื่องยังอยู่ดี
ใช่ครับ ครับ
สเต็ปเครื่องอะไรเนี่ย
53ครับ
53ล่างเดิมไหม
ใช่ครับ
หรือว่าล่างเปิด ล่างเดิม
หมกครับ
อ๋อหมวกโอ้โหหมวกความมาโอเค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  เฮ้ไอ้นี่ตัวเล็กของเล่นใหญ่นี่หว่าโอ้โห ไม่ธรรมดา เอาเวลาตั้งไง
ตั้งอย่างนี้ครับ
บ่มีขาตั้งเดียวเลยเนี่ย
ไม่มีครับ
เฮ้ย มันตั้งไงวะ ให้ดูให้ดูให้ดู เยี่ยหรอ โอ้วิธีการตั้งแบบ genius จัด เยี่ยหรอ เหมือนกับว่าเป็นรถบิ้วใหม่เลยอ่ะท่านผู้ชม อันนี้ดุมย่อแล้วเราเพิ่งเปลี่ยนใช่ไหมเนี่ย
เพิ่งเบิกเลยครับ
เพิ่งเบิกใหม่เลยใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น 1.2 ขอบยกเหมือนกัน
ใช่ครับ
ยาง 45 90 เหมือนกัน
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นสีม่วงมันเป็นสีอะไร
ก็สีม่วงนี่แหละครับ
เอาติ
ใช้ได้มาเป็นปีแล้วครับ
อ๋อเหรอเฮ้ยก็ยังใหม่อยู่นะ บอกป่านนี่เราเจ็บตูดไหมอาชิ
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บเลยเหรอ
เพราะไม่ค่อยได้ขี่
โอ้โหจ้าโอเคโอเคโอเคไอ้บอเถียงตัวเลยเป็นยังตัวคือบ่เจ็บโอเคโอเคโอเคมันก็บอกตามความจริงอะเนาะมันแบบไม่ได้ขี่ไงท่านผู้ชม มันก็เลยไม่เจ็บตูดนะฮะอาชีพคำถามต่อไป ทำไมแข้งเครื่องเป็นสีเทาวะ
เพิ่งเอาไปสับคัดเท้ามาครับ
สับคัดเท้า
ใช่ครับ
คือยังไงวะ
ตอนแรกมันเป็นคลัตช์มือครับ
อ๋อเราไปทำคลัตช์มือ
ครับ
แล้วก็ทำมาเป็นคลัตช์เท้าเหมือนเดิม
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วชุดที่เราได้มาเป็นสีเทา ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ฝั่งนี้เป็นสีดำครับ
เอ้าว่ะจริงด้วย หยังวะเบิ้งนู่นนี่หัวหน้า หยังวะ ให้มันของจริงเลยเฮ้ยอาชีพมาฝั่งนี้หน่อยไหม เล่าเรื่องโชคให้ฟังหน่อย โชคเป็นยังไงสูงเท่าไหร่
สูง295ครับ
สูง295 เมตร
ใช่ครับ
มีแผนจะเปลี่ยน arm ไหม
มีครับ
เฮ้ย arm แบบ arm ย่นคานกลมแบบสุดตารางหูถอยสุดตารางไอ้ต้องมาแล้วว่ะจริงไหม
ใช่ครับ
นะเดี๋ยวค่อยจัดเดี๋ยวค่อยจัดตอนนี้เป็น arm แบบไหนเล่าให้ฟังหน่อย
อาร์ม ทรงเดิมครับ
เขาเรียกว่า arm ทรงเดิมอะเนาะ
อาร์มย่นทรงเดิมครับ
อ๋อ arm ย่นทรงเดิมแต่ว่าเห็นไหมคือมันจะย่นเยอะมากท่านผู้ชมเห็นปะ นี่แล้วก็จะไม่ใช่แบบหูถอยนะแต่ว่าจะใส่ข้อเยื้องเอานะครับตัวนี้สูง295ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ตัดตรงคานนี้ออกนะท่านผู้ชมนะ ตัดโค้งเรียบร้อย
ตัดเรียบร้อยแล้วครับ
ตัด U-box ไหม
ตัดครับ
เหรอเอาเปิดให้ดูหน่อยสิตัด U-box แล้วนะฮะปาดเบาะเรียบร้อยนะครับผมโอ้ทรงก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย อายุแค่14นะครับผมเก็บตังค์แต่งรถเองนะฮะ
นี่ครับ
เนี่ยเขาตัดออกแล้วเห็นไหมเห็นความสว่างไหมครับนี่เห็นไหม ช่องที่มันเป็นสว่างสว่างเนี่ยก็คือเขาตัดแล้วนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยเนี่ย รถเนี่ยไปทำยังไงให้คลัตช์ลื่นปะ
เอาไปสับมาแล้วมันก็ลื่นเลยครับ
เอาแสดงว่าได้ของพอดีมาตัวนี้
แมนครับ
โอ้ เฮียอยู่ว่ะผู้ใดเป็นเจ้าของคลัตช์ชุดนี้เด้อเอามาเปลี่ยนเด้อหัวหน้าเด้อไม่เฮ็ดให้น้องเด้อนี่เด้อ ไปหาแบบสับโอ้หลอกเด็กวะวะ
น่าจะครับ
เอ้ย แล้วคนที่แรกเป็นรุ่นพี่เราไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยมันหลอกเราแล้วอย่างเงี้ยอาชีเอ้ยเอาโอเคอาชีสตาร์ทติดไหมเนี่ย
สตาร์ทติดครับ
สตาร์ทติดใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยว เราเหลืออะไรอีกไหมที่เรายังไม่ได้นั้น ยังน่าจะหมดแล้วแหละเนาะเอาท่อหน่อยท่อหน่อยท่อสำนักอะไรวะไม่มีโลโก้เลยวะอาชี
ครับ
โลโก้มันหายไปไหนวะ
ไม่รู้ครับ
อ้าวเวียนทองกลับ <laughs> คือมันไม่มีโลโก้ตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอาเหรอ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ครับยังไม่มีตังค์เปลี่ยนเลยครับ
ผ่าเปิด อ๋อไม่มีตังค์เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวพี่ให้ดูคอท่อไปคนดู
ครับ
เนี่ย คือแม่งคอท่อแม่งใหญ่มากเลยว่ะ ดูดิดูบ้างดิเฮ้ยนี่มึง53จริงป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
อาชีพมึงโกหกป่ะเนี่ย
จริงครับ 53ครับ
ฮะ ไม่ ได้ตัว
บอครับ
เอาโอเคเอาลองฟังเสียงหน่อยสิเบิ้ลได้สตาร์ทติด
ได้ครับ
เอาอาชีสตาร์ทเลย เดี๋ยวละ โอ้ดาวเบิ้ลยังไงเบิ้ลยังไง ผู้เฒ่าสีดามาเนี่ย
บอครับ
เอาจังไม้ด้วยจังไม้ด้วย โอ้โหบอโอ้โหเสียงอย่างเราอ่ะเฮ้ยควันพี่ไก่มาแต่ไหนวะอาชิ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยมันคือควันออก
น้ำมันมันหมดแล้วก็เติมน้ำมันแล้วควันมันก็ออกเลยครับ
ฮะน้ำมันรถถึงน้ำมันเครื่อง
น้ำมันรถนี่ครับ
เฮ้ย หาว่าอันนี้เติม E85 ไหมเนี่ย
ก็หาครับ
เอ้าเฮ้ยใครรู้บอกหน่อย อันนี้คือน้ำมันหมด
ครับ
ใช่ไหมแล้วเราเติมน้ำมันใหม่
ใช่ครับ
แล้วควันก็ออก
ครับ
เฮ้ย แล้วก่อนหน้านี้มีควันไหม
ไม่มีครับ
เอ้า เฮ้ย คอมเมนต์บอกหน่อย อันนี้อยากรู้สาเหตุเว้ยเฮ้ย ผมเพิ่งเคยได้ยินน้ำมันหมดแล้วไปเติมน้ำมันใหม่แล้วควันออกกลิ่นเหมือนแบบ น้ำมันเครื่องขาดอะท่านผู้ชมนึกออกไหม เดี๋ยวเช็คน้ำมันเครื่องเทียบปะเนี่ย
หัวก็เปลี่ยนวังบ่พอเดือนด้วยครับ
เฮ้ย เจอน้ำมันเครื่องไม่ดีปะเนี่ย เฮ้ยแล้วทำไมควันมันออกวะท่านผู้ชม คอมเมนต์บอกผมหน่อยอันนี้ผมอยากรู้สาเหตุจริงๆ คือ อาชีน้ำมันหมดถูกต้องไหม
ครับ
แล้วแค่อาชีเติมน้ำมันใหม่
ครับ
ควันก็ออก
ครับ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงครับ
ไอ้นี่มันสายหมกนะเชื่อใจอะไรมันได้ไหมเนี่ยอาชีเนี่ย โอเคสวยดีสวยดีสวยดีนะครับกับ เวฟ110งบหลักหมื่น นะฮะสวยสวยสวย บิ้วใหม่เยอะไหมมีชุดหน้ามีดุมย่อใช่ไหม
ครับ
ที่เราบิ้วใหม่
แล้วก็โช้คพอร์ตเบาะครับ
อ๋อนี่
แล้วก็ไล่น็อตเป็น
เป็นน็อตลุงเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณพี่อาชีด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับผมกูต้องกลับจากดาวอังคารแล้วนะครับผมอาชีมันเป็นคนส่ง location มาให้ผมแล้วก็ไม่ได้บอกผมเลยนะครับว่า ทางแม่งมีอุกกาบาตเยอะนะฮะอาขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือว่าเล่าตรงไหนไปไม่ครบกราบขออภัยด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ แก้ว ตกหลุมอีกมาเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะขอเถอะนะ สำนี้นะ3 2 1แยกแก้ว